สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พามาชมเครื่องตัดหญ้าข้ออ่อนน้ำหนักเบาโรบิ้นนะครับ นะรุ่น260นะ NBK 260นะครับหัวหางนี่ตรงรุ่นเลย ตัวนี้จะมีน้ำหนักค่อนข้างเบาได้26 cc 2 จังหวะ นะครับ ข้ออ่อนเหมาะกับงานแบบไหนเหมาะกับงานพื้นที่สูงต่ำที่ไม่เท่ากันนะครับคุณผู้ชมครับเช่นมันมีโคกมีเนินมีหลุมมีบ่อเนี่ยข้ออ่อนมันจะเป็นงานของเขานะครับนี่ ตรงรุ่นนะ NBK 260 Robin นะครับสวยๆเลย จริงๆมันเก่าเก็บนะแต่ว่ามันใช้งานมาน้อยนะเนี่ยดูจากโครงดูจากน็อตเนิร์ดอะไรพวกเนี้ยเสื้อท่อพวกเนี้ยนะครับตัวนี้เนี่ยใครได้ไปเนี่ยผมว่าใช้ยาวๆเลยนะ ราคา 4,500 รวมส่งครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงดูก่อนนะครับ สตาร์ทดู สวิตช์ปิดเปิดไม่มีนะมีกดดับอย่างเดียว เวลาดึงปกติแต่ไม่หนักเสียงนุ่มๆนะครับไม่ดัง นุ่มเสียงนุ่มดี นะครับ นี่ ซ่อมก็ง่ายคาบูก็260ทั่วไป สายสะพายก็ให้เป็นเก่าญี่ปุ่นไปเลยนะฮะก็มีเพิ่มแค่ ใบมีดใหม่แค่นั้นเองนะครับส่วนมาก ผมไม่เห็นใครใช้บางย่านะ <laughs> สำหรับไอตัวข้ออ่อนนะครับคันเร่งเป็นแบบนี้นะครับคันเร่งมือเร่งนะครับ นี่แบบนี้นะครับ สวิตช์ดับอยู่นี่ ครับ นะครับ ลองดูเนาะเผื่อใครชอบโรบินข้ออ่อนน้ำหนักเบาๆนะครับ 4,500 รวมส่งนะ สภาพดีอยู่เลยนะครับ เพราะว่าโครงเคิงก็ไม่ผุนะครับเป็นโครงเหล็ก เบาะก็ยัง นิ่มๆสวยๆไม่ขาด สภาพ โดยรวมดีสมบูรณ์ดีนะครับ 4,500 บาทรวมส่งมีประกันให้120 วันดูแลให้ท่านตลอดอายุการใช้งานนะครับด้านอะไหล่ด้วย ใครที่ชื่นชอบข้ออ่อนโรบินนะจัดไปครับสวัสดีครับ